สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาร้านขายต้นไม้ดอกไม้หรือหลาย ๆ อย่างนะคะ ข้างในมีทุกอย่างละค่ะ ไม่ใช่เฉพาะต้นไม้ดอกไม้นะคะ สัตว์เลี้ยงก็มี อันนี้โซนด้านนอกนะคะ วันนี้จะมาเดินเล่นหรือเดินหา <laughs> ของที่อยากได้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ลืมไมค์ค่ะ เสียงอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะคะ ลืมไมค์ อันนี้ด้านนอกค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็จะมีกิ่งพันธุ์ต้นไม้หรือดอกไม้ให้เรา ดู แต่อาจจะยังไม่เยอะนะคะ ดูซิว่า จะมีกุหลาบหรือมีอะไรให้เราเลือกไหม อันนี้จะเป็นผลไม้นะคะ กิ่งพันธุ์ผลไม้พวกองุ่น ส้ม หรือว่าลูกพลับ ลูกคากิ แอปเปิล อะไรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ กิ่งพันธุ์ กิ่งไม่แพงหรอกค่ะ 200 300 อันนี้เป็นพวกส้มนะคะ ส้ม มีกระถางอะไรก็มีนะคะ มาบ่อยอยู่นะคะ เดือนนี้ ปีนี้น่าจะเป็นร้านแรกหรือเปล่าคะเนี่ย ปีนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่แพงนะคะ เกือบ300หัวหนึ่ง เป็นหัวหัว นี่ค่ะ ดอก แบบนี้ ดอกโบตันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นกุหลาบนะคะ กุหลาบมีทั้งเลื้อยและไม่เลื้อยนะคะ มีไม่เยอะ ไม่แพงมาก อันเล็กๆนี่รู้สึกจะ300นี่ค่ะ ราคา ต้นนี้นี่ค่ะ ราคา ไปจ่ายเงินแล้วตีเป็นเงินไทยก็สัก300ได้ค่ะ นี่ค่ะ ราคาบนนี่ไม่รวม เอ้ย ราคาล่าง เวลาเราจ่ายเงินเราจ่ายราคาบนนะคะ คือรวมภาษี ตีสัก300ค่ะ ถือว่ากิ่งสวยนะคะ แต่รู้สึกว่าจะเบา นี่ค่ะ กิ่งสวยรู้สึกว่าจะเบา รากยังไม่มีนะคะ ดูกิ่งแล้วน่าซื้อมาก แต่ว่าจับดูกระถางแล้วเบาค่ะ เบาไปนิดนึง นะคะ ต้นนี้ดูกิ่ง ก็โอเคค่ะ สวยงาม จับดูกระถางหนักนะคะ อันนี้หนัก หนักกว่าต้นเมื่อกี้ ราคาเท่ากันค่ะ รูปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ช่วงนี้ก็กิ่งกุหลาบออกเยอะเกือบทุกร้านแล้วล่ะค่ะ เราสามารถที่จะซื้อได้นะคะ ช่วงนี้ ก็นี่ค่ะ กุลก็จะมาแบบนี้ละค่ะ ไปเรื่อยๆ ตามหาสิ่งที่อยากได้ อยากมี ถ้าเจอสวยงามหรือราคา ดีงามเราก็จะซื้อเก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หนักนะคะ หนัก อันนี้น่าจะเป็นกุหลาบเลื้อย พวกดอกเล็กนะคะ อันนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะคะ เนี่ย ราคา นี้น่าจะประมาณ700กว่าบาทได้ ต้นหนึ่ง700กว่าบาทนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เนี่ย 700-800ได้ค่ะเนี่ย ตีสัก1,000แล้วกันอะ งามๆถูกๆเลย เอาราคานี้หาร3นะคะ เนี่ยกิ่งนะคะ หนักอยู่ค่ะ หนักอยู่ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ดอกเขาเนี่ยค่ะ ดอก ลูกเขานะคะ ลูก ดอก กุหลาบเลื้อยเหมือนกันค่ะ อันนี้รู้จักนะคะ แองเจิล แองเจิลหรือแองจิล่านี่แหละค่ะ อันนี้กิ่งงามอยู่นะคะ ก็ตีซะเนี่ย 1,000แล้วกันอะ ตีไปเลย <laughs> ไม่ถึงหรอก แต่ก็ตีประมาณนั้นนะคะ อันนี้สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยเขาจะเขียนไว้ อันนี้ก็เลื้อยเหมือนกันค่ะ แต่ดอกเล็กนะคะ เลื้อยแต่ดอกเล็ก กุหลาบร้านนี้ไม่เยอะนะคะ อันนี้ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยสำหรับกุหลาบก็จะมีรูปเม็ดใหญ่หน่อย ปุ๋ยถุงเล็กถุงใหญ่มีนะคะเนี่ย ถุงละ300-400มี อันนี้5กรัม 500กรัม ครึ่งโล นะคะ ถุงเล็กถุงใหญ่ จะมีราคาไว้อยู่ โอ้โห หนาม น่ากลัวมากเลยต้นนี้ รูปสวยนะคะ แต่ดูหนามเลย หนามแบบดุมากเลยนะเนี่ย ราคาก็1,000กว่าบาทค่ะ นี่1,000กว่าบาท อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ น่าจะนายเอม่าค่ะ อันนี้นายเอม่า จริงๆก็ได้ อยากได้อีกสักต้นนะคะ นายเอม่า ราคานี้นะคะ นายเอม่า นายเอม่า ข้างในก็นายเอม่าค่ะ สวยหอมนะคะ กุหลาบเลื้อยเมืองฝรั่งเศสของเดบาลุค่ะ ถ้าเขียนแบบนี้คือกึ่งเลื้อย เลื้อยหรือกึ่งเลื้อยนะคะ CL อันนี้ข้างบนเขียนว่าเลื้อย CL เป็นทั้งเลื้อยและกึ่งเลื้อยนะคะ กิ่งพันธุ์กุหลาบค่ะ อันนี้ญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ย โรซ่า ออรินิสเนี่ยค่ะ กุหลาบญี่ปุ่นนะคะ ของญี่ปุ่นโรซ่า นี่ก็เหมือนกันค่ะ กุหลาบญี่ปุ่น กิ่งดีงามนะคะ เนี่ยถือว่าดีงาม สังเกตไม่มีสีน้ำตาล ไม่มีสีน้ำตาลไหม อันนี้กุหลาบนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปข้างในนู้นเลยค่ะ ว่ามีอะไรมา ให้ชมบ้าง เดี๋ยวจะดู <laughs> กุหลาบอย่างเดียว คริสต์มาสโรสนะคะ แพงนะคะต้นเนี้ย แพงพอๆกับกุหลาบเลยนะคะ จะปลูกทีไรไม่เคยรอดค่ะ ก็มีต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นกระถาง กระถางเยอะมากนะคะ เป็นเซรามิก เป็นพลาสติก ปูนปั้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ เยอะจริงๆร้านนี้ อันนี้คือด้านนอกนะคะ ข้างในน่าจะไม่ให้ถ่ายก็เลยไม่เข้าไปนะคะ อันนี้ด้านนอก วันนี้ก็ พาชมประมาณนี้ละค่ะ พาชมประมาณนี้นะคะ ดีนะคะ วันนี้ยังมีแดดหน่อย แดดไม่หนาวมากค่ะ วันนี้ อันนี้ดอกอุเมะค่ะ ไม่ใช่ซากุระนะคะ อุเมะ กิ่งพันธุ์อุเมะ อุเมะ จะดอกสีขาวๆ เริ่มขายแล้วค่ะ อุเมะ ดอกบ๊วยนั่นแหละค่ะนี่ ดอกบ๊วยสีชมพู นี่ค่ะ ดอกบ๊วยสีขาว ดอกบ๊วยค่ะ ชื่ออุเมะนะคะ ต้นมัน ปลูกแบบบอนไซนะคะอันเนี้ย อุเมะ สีขาว ดอกดารารัตน์ค่ะ สวยหอมนะคะ อันนี้สีขาวแกนเหลืองค่ะ ดอกดารารัตน์ชอบมากเลยนะคะ คือปลูกที่บ้านแล้วไม่ค่อยเป็นดอก อันนี้สีขาวอย่างเดียวค่ะ หอมจริงๆนะคะ ชอบมากเลยเนี่ย สีขาวอย่างเดียวนะคะอันนี้ ดอกดารารัตน์ค่ะ เขาบอกหอม ดอกดารารัตน์ พวกนี้จะเป็นหัวนะคะ อันนั้นสีเหลืองก็มีค่ะ ไม้นี่น่าจะเอาไปปลูกเห็ด อันนี้พวกปลูกเห็ดทำเห็ด ที่อยู่ในขวดเนี่ยค่ะ ปลูกเห็ด ไม้นี่นะคะ เอาไว้ปลูกเห็ด อันนี้พวกผักผลไม้นะคะ พวกเมล็ดผักผลไม้หรือดอกไม้นะคะ โซนนั้นก็จะเป็นดินค่ะ โซนนี้ก็จะมียานะคะ พวกยาพวกปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเนี่ยค่ะ อันนี้ใช้ดีนะคะไฮโปเน็กเนี่ย แนะนำเลยค่ะเนี่ยใช้ดีผสมน้ำ เนี่ยสำหรับ ใบดอกราก ใบดอกรากนะคะ เขาจะเขียนไว้ ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำแล้วก็รดหรือไม่ก็ฉีดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยค่ะ รูปกุหลาบขึ้นเลยนะคะเนี่ย ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เนี่ย เขาจะเขียนไว้ NPK นะคะใบดอกราก นะคะ มีเยอะค่ะ นี่สำหรับกุหลาบโดยตรงเลยก็จะมีรูปกุหลาบเลยนะคะ มียาฉีด มีปุ๋ยเนี่ยค่ะ ยาฉีดกุหลาบ ปุ๋ย อันนี้ก็ใช้ดีนะคะ แต่แพงที่บ้านใช้อยู่ ตอนปลูกกุหลาบน้อยๆใช้ค่ะ แต่ตอนนี้กุหลาบเยอะใช้ไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามันแพง นี่ค่ะ พวกปุ๋ย อันนี้ใช้ดีค่ะ ใช้อยู่ผสมน้ำ รดก็ได้หรือฉีดก็ได้นะคะ ขวดสีทองนี่ก็ดีค่ะ ดีสำหรับรากกุหลาบเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เป็นยานะคะ ยาพวกยาฉีด มียา มีปุ๋ย เยอะแยะค่ะ หลากหลายต้นไม้ดอกไม้อย่างอื่นก็ใช้ได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะกุหลาบ อันนี้ปุ๋ยสำหรับดอกไฮเนเยียน ไฮเนเยียนก็ สีชมพู สีเขาจะสวยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้า ปุ๋ยสำหรับ คือพูดง่ายๆว่าดอกไม้มันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมคะ อันนี้สีสำหรับของดอกไฮเนเยียนนะคะ ปุ๋ย ตอนเราซื้อมาอาจจะเป็นสีชมพู พอเราไปปลูกที่บ้านอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้ ไฮเนเยียนนี่เปลี่ยนสีตามสภาพน้ำและดินนะคะ ไฮเนเยียน อันนี้ใช้ดีนะคะ ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยกุหลาบ เม็ดใหญ่ๆหน่อย เหมือนเม็ดเหมือนหัวอาหารหมูเลยค่ะเนี่ย โรยๆไว้ ก็โซนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นข้างในค่ะ อันนี้ก็ตกแต่งสวนบ้าน มีลงหลอดไฟ มีซุ้ม มีอะไร หลายอย่างค่ะ ข้างใน มีเยอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เหล็กเคลือบนะคะ ที่เขาเอาไว้เสียบ ต้นไม้นะคะ เสียบต้นไม้ไม่ให้มันล้มอะไรอย่างเงี้ย มีเยอะค่ะ มีไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ สั้นยาว เยอะแยะ อันนี้เป็นดินนะคะ ดินเนาะ ดินขี้วัว ขี้ไก่ ขี้หมู อะไรอย่างเงี้ย มีหมดนะคะ ปุ๋ย ดินสำหรับปลูก นะคะ ดอกไม้ต้นไม้ดินนะคะ ตัวอย่างข้างในดิน นี่ค่ะ นี่ค่ะ โซนนี้ <laughs> ชอบมาที่นี่ ชอบมาดูเนี่ย เนี่ย ตรงนี้นะคะ เป็นไม้เสียบค่ะ เอาไว้เสียบ ต้นไม้มีเล็กใหญ่นะคะ แบบสั้นแบบยาวมีหมดเลย ราคาก็ไม่แพงหรอกค่ะ 50-60 แล้วแต่ อันละ 30-40 เนี่ยค่ะ เนี่ย อันยาวข้างบนนะ ยาว ข้างนอกก็มีนะคะ สีมาเซ นี่ค่ะ ข้างนอก พาดูกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือว่าได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ นี่ค่ะ ร้านใหญ่ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ